มีหมองปองลงมาเลย
มากันในปากดีดีด้วยนี่โอ้ยมึงมึง โอ้
ลงลงน้ำย่างไปรวดนั่น
ไปเนาะ
ไปดอก มาไปมามาได้เนาะ ไปย่างไปไปจับ เอ้า มาเกี่ยวกับติงนี่แหละเออ
แม่เอ้ยบ้านน้ำน้อง
อืม
เอ้ย กินเย็นแล้วเจ้าบ้าน
ในบ้าน
มาอยู่น้ำนายบอยอยู่ข้างหลัง ผ่าไปน้ำเกิดน้ำลูกน้ำหลานนี่ล่ะ
ตัดออกเหมือนเหมือนเลยนะ ไปแล้วคืองามแถวะเฮ็ดเป็นเลขให้เบิ่งดูยาย <laughs> เป็นเลขให้โชคก้อนใหญ่เบิ่งกันน่ะ
วาดไปเลขมึงรู้ให้ค่อยเห็นค่อย
ห่วยสองแม่ยายปีกมาเบิ่งเลข
สองสองอีก มึงไม่เห็นเลขไป
เออเป็นเลขสองนี่อ่ะ
เออ
เห็นเลขไปนั่น
สอง
บ่
เป็นตัวแล้วน้อง เบิ่งมันสิกลายเป็นตัวเองเหมือน
ตาน้ำแล้ว เอาวิ่นเดี๋ยวทิ้งไปพุ่นแล้ว
ขึ้นฟังแล้วซุม ครับแม่น้ำพุ่นละลงไปทะเลพุ่นเด้นี่ นะนาสั่นว่าแล้วสมาเกิดน้ำบ่อยนั่นลาว่าสั่น
ให้จุดเกิด
ลูกหลานนี่อยู่กับบ่อย่าให้อึดอย่าให้อยากอย่าให้ทุกข์อย่าให้ยากสุขคนล่ะ สายเลือดของยายสวย มีแต่ซุ่มเบาดังๆเด้อพี่น้องซุ่มนี่ กับมีแต่ผู้ใหญ่ๆจอยแต่ผมผู้เดียวเหมือนเงี้ยน เห็นเป็นเลขสองสี่มาสั่นผู้เพิ่นเบิงในโทรศัพท์
เรียกรถ
บายบายไปเลยเด้อ
คนละโลกแล้วยายเอ้ย
ไปคนทางงานคนเสร็จแล้วก็เจ้า เจ้าก็เขาคุยรถ
เดี๋ยว